ทุกคนอยู่กับช่อง สิบเอ็ด ภู นั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox Map ฆาตกรเงียบสงัดนะครับทุกคนอยู่กับเพลงแล้วก็มะนาว ก็ในแบบนี้เนี่ยมันจะสุ่มให้คนหนึงเป็นฆาตกรนั่นเอง แล้วที่เหลือก็จะเป็นยามและอีกคนหนึ่งก็ต้องเป็น
หนูต้องปกป้องคนนี้กัน
คนที่พวกเราต้องปกป้องให้ได้อย่างเช่นรอบนี้นั่นเอง
นี่หนูเป็นยาม เขาก็เป็นยามปกป้องเพื่อน
เราจะต้องยิงฆาตกรให้
เร็ว
ต้องระวังฆาตกรฆ่าเรานั่นเอง
มันยังไม่ฆ่าคนที่เราต้องปกป้องอุ้ยตาย
อ้าว มันฆ่าแล้ว ฆาตกรไปไหนแล้ววะ เพลงโดนฆ่าตายไปแล้ว
เปิดเสียงก่อน
เอ้าตายเฉย เอ้า มันอยู่ในพุ่มไม้นี่หว่ามะนาว
เอออยู่ไหนอ่ะ
เหลือมะนาวคนเดียวกับเพื่อนๆนั่นเอง เปตรา ใช่ป่าวะ หรือเปตาก็ไม่รู้
เอตาเนาะ
เอาล่ะ คนนี้ได้เป็นเหยื่อและฆาตกรนั่นก็คือใครก็ไม่รู้
เขาไม่มีท่า
อ๋อ ฆาตกรคือคนนี้นั่นเอง
เออ เอ่ม
เอาล่ะ
เออ
ต้องปกป้อง
คนชุดเหลือง
ต้องรีบไปปกป้อง
เอา
เออไม่เดินวะ
เอ้ามันอยู่นั่นนี่หว่า
เรามีสองปืน
อือฮะรู้แล้ว
เอาละ
แต่ต้องเขาว่าใช้ปืนนี้เลย
อืมเขาใช้ปืนนี่แหละอันนี้เราต้อง
ด่านต่อไปนั่นก็คือ เกาะริมทะเล
เกาะดวนตี
เกาะดนตรีคืออะไร เอาล่ะ ด่านนี้เราจะได้เป็นอะไรหรือเปล่า มาดูกัน
ยิ้มแฉะ
เอาล่ะทุกคน
แฉะ
ด่านนี้คือด่านแพร่เชื้อ เอาล่ะ
แพร่เชื้อแพร่เชื้อแพร่เชื้อ
พวกเรามีปืนกันทุกคนพวก
แพร่เชื้อ
มะนาวได้เป็นซอมบี้แพร่เชื้อนั่นเอง
โอ้โห
ครูไม่อยากเป็นอ่ะ
ถามว่ากลัวไหมบอกเลยว่าไม่กลัวเด็ดขาด
พูดแล้วหนูด้วย
โอ้ยครูหนูไม่อยากเป็นอ่ะมันไม่คล่องอ่ะอันเนี้ย
ต้องลองดู
อันฉันไม่คล่องอ่ะ
มันของ
ฉันไม่คล่องจริงๆฉันไม่อยากเป็นจริงๆนะนะนะแต่ฉันขอฆ่าแกคนหนึ่ง
เอาล่ะ ต้องไปหามะนาวให้ได้ ด่านแพร่เชื้อก็จะให้
ครูมีคน
จะแรนดอมให้
มันมีคนแพร่เชื้อแล้วเด้อ
กี่คนไม่รู้เหมือนกันเป็นซอมบี้
มาฆ่าเขาคนนี้
แล้วคนที่ซอมบี้กัดไปเนี่ย ก็จะกลายเป็นซอมบี้ งงไหม
ที่เป็นรองเท้าเหรอ
เพราะว่าเขาไม่ได้
ต้องไปทางไหนวะ
ไม่รู้
อ๋อ ไปไปทางเดิม กลับทางเดิมดีกว่า
แต่ทางนั้นก็ได้
ตามมาตามมาเพลง แล้วผู้รอดชีวิตอยู่หกคน
คุณฆ่าคนไปเยอะแล้วเด้อ
อ้าวมะนาวฆ่าคนไปเยอะแล้วเหรอ
แหม
แล้วหกคนตอนนี้
แกมาฆ่าเพื่อนฉันทำไมอือฮึอือฮึเอ้า
ต้องรีบยิงซอมบี้ให้ได้ ถ้าเกิดเรายิงไม่ทัน แล้วซอมบี้มันไม่ตาย ซอมบี้ก็จะมาฆ่าเรา เราก็จะกลายเป็นซอมบี้ แล้วก็ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นต่อ ซอมบี้มาแล้ว ช่วยด้วย เรียบร้อยมันตายแล้ว เราผู้รอดชีวิตทั้งหมดห้าคน เอ้ย ซอมบี้มา เออ อ้าว ต้องแพร่เชื้อเรียบร้อย เพลงก็โดนฆ่าตายไปแล้ว
จะแพร่เชื้อเหรอ
เอาล่ะ ต้องกลายเป็นซอมบี้แพร่เชื้อไปแล้วว่า
ทุกคน พวกเราเห็นทุกคนแล้วเด้อ
อ่า
แต่พวกเรากี่คนเนี้ย
เหลือสามคนสุดท้าย
สามคนนี่ไงนี่ไง
มาดูกันว่าเราจะสามารถจัดการพวกเขาทั้งหมดได้หรือไม่
สวัสดี
เหลือสองคนละ ปีนขึ้นไปข้างบน
มันอยู่บนนั่นน่ะ
เอ้าเราต้องขึ้นไปทางไหนวะ เรามาถูกทางปะเนี่ย เอ้า
ฉันขึ้นได้แล้วฉันขึ้นได้แล้ว
เดี๋ยวมันต้องขึ้นยังไงกันแน่
ฉันขึ้นได้แล้วเด้อ
อ๋ออ้าวเกมจบแล้ว
เย่เกมจบแล้วว่าคนหมดแล้ว
ทุกคน ติดเชื้อหมดเลย คุณและทุกคนติดเชื้อ โอ้ คนติดเชื้อกันหมดเลย
หนูอยู่ที่หนึ่งด้วย เขาแบบเขาอยู่อันดับหนึ่งเลย
ด่าน
เราต้องปกป้อง
เหยื่อนั่นเองเหยื่อกับฆาตกร
พระ ต้องปกป้องพระ
อ้าว เพลงนี้เป็นฆาตกร ให้น้องมาฆ่า เอาล่ะเราสามารถฆ่า
พี่ได้นะค่าเก่งมากอ่ะ เขามีเขามีสี่ร้อยสิบสองบาทแล้ว
หมดแล้ว
ให้มาสี่ร้อยสิบ
เอาล่ะเราจะมาดูกันว่าด่านต่อไปคือด่านอะไรกันแน่
เขาไม่ถนัดเลยอ่ะเอ้ย เขาไม่ถนัด
อันนี้คือ Epic Mini Game นะคะทุกคน หรือมินิเกมหันษา
มีปีก
ใช่
เอาล่ะ
ใช่ ใช่
ด่านต่อไป
ถ้าซื้อของตรงนี้ได้เลยนะ
นั่นก็คือเหยื่อกับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อกำหมัด
ฆาตกร
นี่เห็นไหม เดี๋ยวสอง
มะนาวเป็นฆาตกร มะนาวจะต้อง
หา
ฆ่าเหยื่อให้ได้
โอโน ต้องไปฆ่าคนอุ๊ย
อืม
คนที่ตายให้ได้นะครับ
เอาล่ะ
ก็ต้องไปฆ่าลูกตามลูกศร ตามลูกศรที่เราต้องไปฆ่าก็คือพวกนี้
เราเห็นมะนาวอยู่ข้างบนอะ
โอ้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 ย จะตายกันไหมเนี่ย
เห็นมะนาววิ่งขึ้นไปข้างบน
ตายไปแล้วสองคน
ดูกันว่า
ต้องปกปกป้องใคร เขาหมายถึงว่าใครต้องปกป้องใคร
เรียบร้อย
อ๋อคนนี้ เขาลืมดูเขาไม่เห็น
ไม่หนาวกะ
อืม
ได้ตังค์มันก่อน
แต่เขายังฆ่าได้สองคน
เอาล่ะ
พร้อมกันเลยอะ
นี่เขาได้ตังค์มาสามร้อยบาท
หรอ
ด่านต่อไปนั่นก็คือ
หนึ่งร้อยบาทกูกูปู ไม่เป็นอ๋อ
อ้าวทุกคนเราได้เป็นฆาตกรนั่นเองเราต้องฆ่าเหยื่อแล้วก็
ไม่เป็นฆาตกรเพลงวับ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 
คนที่จะมาปกป้องเหยื่อ
วับวับวับ
ถ้าเกิดใครมาขวางฉันจะฆ่าให้หมด
วับบ่ได้
เอาล่ะเห็นเห็นแล้วเมื่อกี้เพิ่งเห็นคน
วับบ่ได้ เอาวับบ่ได้
มันจะเห็นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันจะ
กระเป๋าอยู่นี่ใช่ไหม
ฉันต้องไปตามหา
วับ วับบ่ได้
ผิดตั้งอัน
เรียบร้อยเหยื่อตายแล้ว หาทางหนีไปเร็วๆ
เหยื่อเหรอ
หนีเร็ว เข้าห้องแอร์แล้วก็หนีได้สำเร็จแล้วทุกคน เย้ ไวมาก ไวมาก ไวไหม อ่านแพร่เชื้อ เอาแล้วใครได้เป็นซอมบี้กัน
แพร่เชื้อ แต่ฉันก็ต้องเป็นซอมบี้เพื่อจะไป
มาก็ได้เป็นซอมบี้เหมือนเดิม
แพร่เชื้อให้คนอื่น เริ่มจากใครกดให้ฉันก็ไม่รู้เลยอ่ะ
เอาล่ะเพลงวิ่งเร็ว
ถ้าเดือนก็คือ
ต้องระวังพวกซอมบี้นะครับทุกคน
มันต้องเกิดใหม่ก่อน หนูไม่อยากหนูไม่อยากให้หนูเป็นฆาตกรหรือซอมบี้คนเดียว
<laughs> เราต้องชวนพรรคพวกคนอื่นมาด้วย
ใช่เจอพักพวกคนหนึ่งแล้วเอานี่ไงเพื่อนหนูยังไม่ได้กัดเลยเป็นแล้ว
จะฆ่าได้หรือเปล่าไม่รู้ เหลือผู้รอดชีวิตทั้งหมดเก้าคน
ผมแป๊บเดียวจัง
เอาล่ะ เหลือสามคนสุดท้าย ไม่เจอซอมบี้สักตัวเลย
ทุกคนต้องติดเชื้อ
โอ้โหไม่ได้แล้วนะโดนจบคิดโดนจบ
วันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย